สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นางน้อยบ้านสวนพาเพื่อนๆเนาะจ้ะมาเที่ยวลาวเนาะจ้ะตอนนี้อยู่ฝั่งไทยเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวกำลังสิข้ามไปฝั่งลาวเนาะจ้ะมาข้ามอยู่หม่องหนองคายจ้ะเพื่อนๆสะพานมิตรภาพไทยลาวจ้ะพี่น้องค่ะก็มาเดินเรื่องเนาะค่ะค่ารถตู้นี้มื้อละ สองพัน ค่ะที่นางน้อยบ้านสวนเซาเนาะจ้ะนี่ค่ะกำลังสิข้ามไปฝั่งลาวจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาชมบรรยากาศกับนางน้อยบ้านสวนเป็นนำกันเด้อจ้ะว่าฝั่งประเทศลาวเป็นจังไดเนาะจ้ะก็สิพาเลาะๆไปเนาะค่ะไปประเทศลาวก็ต้องแลกเงินกีบไปเด้อจ้ะพี่น้องเนาะหกแสนกีบนี่เป็นเงินพันของเมืองไทยเนาะจ้ะ
ข้ามไปฝั่งลาวนี่ แบบว่าเราไม่นั่งรถแบบนี้ข้ามเราก็นั่งรถบัสข้ามอย่างนี้นะครับ คนละคนละสามสิบห้าบาท
แต่ก็ได้ไปเที่ยวลาวเขาควรสิใส่เงินเงินกีบแม่นบ่
แม่แนะนำให้ใช้เงินกีบเลย มันเพราะว่าเขาเจ้าเงินบาทจ่ายล่ะ
อืม
จะขาดทุน
อ๋อโอเค
แบบว่าเลทเขาเขาจะไล่ให้ไม่เต็มนะ
อืม
ถ้าเป็นครึ่งหนึ่งแม่น้ำโขงก็เป็นฝั่งลาวครับ อันนี้เราอยู่ด่านไทยอยู่ ข้ามแม่น้ำโขงไป
เก็บด่าน เก็บด่านของไทย
โอ้มีนี่ไงการไทยนี่ไงมีไอ้นี่มีซอสด้วยเนี่ย
วัดเขายังไม่ปิดเนาะตอนนี้
อ่า
เขาปิดกี่โมงไม่รู้
ถ้านั่นก็เราไปเที่ยวเที่ยวเที่ยวก่อนไหมค่อยเข้าโรงแรมเพราะว่าวัดเขาจะปิดตอนห้าตอนห้าโมงนะครับ
อืม
แบบว่าเราเที่ยวเที่ยวเสร็จแล้วเราเราค่อยเข้าโรงแรมแล้วอาบน้ำก็ออกไปทานข้าวตอนค่ำเลยนะ
อืม
อ่าที่เที่ยวในเวียงจันทร์ก็จะมีพระธาตุหลวงประตูไซ
นี่ไงพี่มีวัดอยู่แล้ว
มีพระแก้วศรีสะเกษศาลหลักเมือง
ประตูชัยเข้าไปตอนเย็นก็ได้ไหม
อ่าเป็นเป็นตอนแรงๆนิดนึงนะให้มันร่ม
วัดมันจะสวย
แล้วก็จะมีพวกแหล่งละลายละลายซับ
แหล่งละลายซับคือหยัง
เป็นซื้อของฝากอะไรนะครับ
อ๋อแหล่งละลายซับ
อ่าแหล่งละลายซับ
<laughs>
<laughs> แล้วก็ทางโซนใจกลางนี่ก็เป็นรางรางรถไฟด้วยครับ
พระธาตุหลวงนี่ใกล้ใกล้กว่าไหมมันก็อยู่ในโซนเดียวกันเนาะพระธาตุหลวง
อ๋อ
อ่ะเออก็อยู่อยู่ในบริเวณในเมืองเวียงจันทร์
อ๋อโอเคเราเริ่มจากพระธาตุหลวงก่อนเลยแล้วกัน
อ่า
พวงมาลัยด้านซ้ายมาลาวแล้วพวงมาลัยด้านซ้าย ว้าวข้ามลำโขงแล้ว
ก้าวนี่ไงเธอที่เธอบอกเธอจะว่ายน้ำอะก้าว
นี่ไง
เธอจะว่ายได้เหรอ
ข้ามลำโขงแล้ว ดูฝั่งนี้ โอ้ดูน้ำโขง น้ำโขงนะครับ
อันนี้ก็เป็นฝั่งลาวแล้วนี่ครึ่งหนึ่ง
อ๋อฝั่งลาวแล้วทุกคน
เอาลาว
เนี่ย
ก็
แล้ว
ทางซ้ายมือนู้นก็เป็น
ฝั่งลาวแล้ว
เอสเป็น เอส ที Bank หรือว่าเวเป็นเวกัสครับ
อืม อ่าข้ามมาฝั่งลาวแล้วจ้า
ตึกสีทองนี่จะเป็นคาสิโนด้วยเจ้า
อ๋อคาสิโนป่ะจ้ะ
คาสิโน
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวไอ้ดวงมันก็กลับ กลับเดือนหน้ามั้งไอ้ดวงไอ้ดวงมันก็คนลาวทำงานรองเท้าอ่ะ
ข้ามมาฝั่งลาวแล้ว ชมประเทศลาว ประเทศลาวกับประเทศไทยก็สิคล้ายๆกันแหล้วเนาะ
โอ้ยแบบแบบเดียวกันต่างแต่ว่ามันบ่มีตึกครับ
อืม
มันไม่มีตึกเยอะเหมือนที่
บ่มีตึก
เมืองไทยครับ เป็นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์สินค้ามาจากเมืองไทยครับ
อืม
แล้วเขา เขาก็ไปทำงานที่ไทยกันเยอะนะ
อ่า
แม่น ชมประเทศลาวกัน ยามมื้อแลงยามมื้อคืนหนาวบ่ช่วงนี้
โบ
บ่หนาวเลยบ่
ก็ธรรมดาแต่ว่าถ้าหนาวจริงก็อยู่ที่วังเวียงกับเมืองเฟืองครับ
อ๋อ อืม
เพราะว่ามันอยู่ทางเหนือนะ ถ้าอยู่ในเวียงจันทร์ในโซนภาคกลางนี่ก็ธรรมธรรมดา
อ๋อ
โรสลอย
เออข้างหน้าเขาก็หยังนี่จ้ะ
นะครับด่านครับ
อ๋อด่านอ๋อด่านฝั่งลาวเนาะเมื่อกี้เขาด่านฝั่ง
แมน
ป้าน้อยเอาไหมสักตาสองตาคาสิโน
ไทยนี่ด่านฝั่งลาวฮะ เฮ้ยเผื่อนะแจ็คพอตก็เป็นไปได้นะ
แล้วไม่นึกถึงว่าไม่ไม่แจ็คพอต
อันนี้ด่านด่านฝั่งลาว สาวลาวโอ้ เรามาชม อืม ด่านฝั่ง
ตอนนี้นางน้อยบ้านสวนก็เข้ามาในประเทศลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปชมเส้นทางนำกันเด้อจ้าว่าเส้นทางของประเทศลาวไปเวียงจันทน์นี่เป็นจั่งใดเนาะจ้าแต่ว่าแล่นทางประเทศลาวอยู่เลนขวาเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า
เห็นไหมเราวิ่งฝั่งนี้แล้วนะ เนี่ยเรามาวิ่งฝั่งขวา เรามาลาวเรามาอยู่ฝั่งขวา พวงมาลัยซ้ายวิ่งขวาเลนขวา แต่อยู่ไทยนี่เรียนเล่นผลแล้ว
มีแต่เหล้ามีแต่เบียร์ละถึกในลาวเนี่ย
อืม แต่อาหารการกินก็ค่อนข้างจะแพง
แพง คันนั่งห้านหรูเนี่ยก็แพงขึ้นห้านชาวบ้านทั่วไปก็ถูกนี่นะ
อืม มีหัดไส้ซีมีเกี่ยว
ขายขายป่องป่องนึงเท่าไหร่เป็นรถ บริษัทหรือรถธุรกิจเหมือนรถเรานั่ง
อืม
ถ้าเป็นรถป้ายแดงจะเป็นรถทหารตำรวจ ป้ายสีน้ำเงินเป็นรถค่ะเป็นของข้าราชการ
ไหน
นี่ไงบิ๊กซี
อ๋อบิ๊กซีมินิ
อืม
เสือ เป็นเสือเป็นเสือทอง สมัยก่อนจะมีหุ้นคุณเจริญเบียร์ซ้างอยู่
มัวแต่ถ่ายหนุ่มลาวอยู่นั่นแหละ
ไปแล้วเขาเป็น ยิน
อย่างนี้เลยเหรอ
ได้ครับ
อ๋อรถสอบใบขับขี่อ๋อ
เขาน่าจะไปจุดไหนสักจุดแล้วก็ไปสอบพร้อมกันนะ
เขามาเรียนออกทางยาวเสร็จแล้วก็เกี่ยมเกี่ยมไปเสียงแบบนี้นะ
อืม
อ๋อไปสอบไปสอบ
ก่อนเฮดวันใช่ไหมที่เป็นของเกาหลีปะ
อ่าแต่ว่า ลูกค้าเขามาเยอะไปต่างจังหวัดเดินทางไกลก็เลยว่า
มันไม่พอ
เขาว่ามันมันคันเล็กมันนั่งเบียดกันว่ะ ก็เลยว่าเปลี่ยนเอาคันใหญ่เป็นอ่าทางซ้ายมือนี่ก็เป็นหนังเลยครับ เป็นหนังของฝากครับ หนังเป็นหนังควายอะนะ
ไม่เป็นไร
เอออันนี้เออ
ก็ต้องเติมไปนะมันขาดนานแล้วนะ
ซื้อในหมวกเป็นเติม
มันขาดนาน
ใช่พี่อ่ะ
ต้องเติมทุกวัน
เติมไม่ได้ โดนเติมให้ที่เรากลับไม่ได้
พรุ่งนี้เราต้องพรุ่งนี้เราต้องแวะซื้อก่อนเลยคุณ
เห็นว่าก็เหมือนบ้านบ้านเราอ่ะ
อืมก็เหมือนแบบต่างจังหวัดไอ้แถวเออ
เออเพียงแต่ตัวหนังสือ
แล้วแบบเดียวแถวอุดรท่าบ่อท่าบอนอุดรหนองคายขอน
อืม
เออใช่
ขอกขอนแก่น
ก็เหมือนอุดรหนองคายเราเนี่ยแหละ
ใช่ใช่
แต่ถามว่าเป็นเหมือนแบบกรุงเทพเลยไหม
แต่ว่าแค่ขับรถคนละเลนคนละไอ้นี่เฉย คนละฝั่ง
เดี๋ยวต้องไปคุยกับดวงหน่อยป้าไปบ้านเธอมาแล้ว
พวงมาลงมาลัย
คุยกับไอ้ดวงกับกับกับปอ
เอกสารที่เอาไว้ไหน
เนี่ย
อันนั้นหมาลูกน้องเจ้าคนลาวอ่ะ
น้องเป็นคนลาว
อันคนคนคนอยู่อยู่จังหวัดไหนอยู่แขวงแขวงไหน
เออไม่รู้เขาว่าจังหวัดอะไรของมัน
บ่แม่นแกแกอยู่ทางเหนือบ่หรือทางใต้
และ มันเคยถามมันหรอก
ไม่ได้เยอะบ้านเยอะขนาดนี้
โอ้ยคันแม่นข่อยนี่คันว่าช่วงนั้นข่อยคิดว่าแม่นประตูนี่ก็ได้หิ้วจังซี่อยู่อ่ะเพราะว่าหนทางมันมันก็บ่ดีเด้
บ่มีปตทแต่ว่ามาตะกี้ยังบ่มีปตทเด้
ก็รายใหญ่เนาะนะเนาะรายใหญ่
เออแล้วมันเพิ่งเพิ่งเข้ามานี่นะ
อืม เออ
ใช้เดอะวันการ์ดไหม ปตทนี้ใช้เดอะวันการ์ดเออบูการ์ด
ไม่มีบูการ์ดไหม
เออมีปตทด้วยเด้อมันลิตร
ไหม
อันนี้มีบูการ์ดไหมอะพี่
ลิตรเท่าใดเนี่ยลิตรเท่าใดเนี่ยอ๋อมันเป็นเงินอันนี้
มีสะสมคะแนนบูการ์ดไหม
เป็นเงินกีบ
เงินกีบตัวนี้ไหม
เผื่อ
อืม
บอก
ลิตรลิตรหนึงเราเป็นหมื่นพอแล้ว
หนึ่งบาทหกร้อยแปดบาทว่าติโอ้
หกร้อยแปดแปดสิบกีบ
เวลาสิใส่ก็ต้องใส่เครื่องคิดเลขตัวนี้ไหม
เอาเจ้ากาบ่ต้องไล่ปลายมันเจ้ากาคิดง่ายๆบาท
แต่ว่าเรา พี่อาจจะใช้ ใช้แค่แบบถนนคนเดิน
บาทละหกร้อย
เออบาทละหกร้อยโลด
แต่ว่าเราโรงแรมต้อง
อืม
บัตรอื่นปะ
เออพี่เหรอโอนผ่านยังไง
มึงก็โอนเงินเข้าไปดิ
โอนผ่านยังไง
โอนผ่านในแอปโอนเข้าไป ค่าธรรมเนียมแค่สองร้อยบาท
อันนี้ฮอดเวียงจันทน์ยังไง
เวียงจันทน์ล่ะครับแต่มันยังเป็นชานเมืองอยู่
เอาเป็นซ่านเมือง
สังเกตว่าถ้าเห็นไฟอำนาจนี่ถือว่าเข้ามาในตัวเมืองแล้ว
ไฟอำนาจคือหยังอ๋อไฟแดงไฟแดง
เออไฟแดง
อ๋อไฟอำนาจคือไฟแดง ไฟอำนาจอ๋อ มันไฟอำนาจคือไฟแดงเออเออแต่ฮักเนาะ
ลูกฝรั่งเหรอ
เออเป็นแต่ฮักเนาะไฟอำนาจ
เฮ้ยฝรั่ง
ไฟอำนาจคือไฟแดงแสดงว่าเขามานี่แล้ว ไฟอำนาจนั่นตัวสั่งให้เฮาหยุดได้เนาะ
อันนี้คือร้านอะไร
ศาลากลาง
เป็นที่เขาออกบัตรผ่านแดนนะครับ
อืม
ทำบัตรผ่านแดน
แต่ของเราน่าจะเป็นไม่ไม่น่าจะแค่นี้
คุณน้าของเจ้าคุณแถวริมโขง
อ๋อหิมโขงอืม
แถวแถวแม่น้ำโขง
อยู่ติดกับอำเภอศรีเชียงใหม่ท่าบ่อ มีฮันนิเก้นมีอย่างก็มีแต่เขาก็บ่ค่อยได้กินหรอกเขากินแต่เบียร์ลาวแล้วมันถูกเนาะ นี่ขวามือนี่ก็เป็น แลนด์มาร์คตัวใหม่ของเมืองเวียงจันทร์เนี่ย
ฝ่ามือเนี่ยนะ
ไม่ละอันนี้ประตูโขงจะเป็นไซนาทาว
อ๋อเส้นเท้า
กำลังสร้าง
ห่างใหญ่เติบอยู่เด้อ
ก็ตั๋วมาหมดเลยไหม
ขวามือนี่ก็เป็น ห้างลาวไอติกเป็นสินค้ามาจากบางนาไบเทคครับ
อืมบางหน้าไบเทค
สินค้าอ่า
นี่มาจากบ้านเราเลยนะน้อย
แลกเปลี่ยนสินค้า
มาจาก
เอ่อ
โอท็อป
บ้านเรา
บิ๊กซี่ใหญ่เติบอยู่เด้อพุ่นน่ะโอ้บิ๊กซี่ใหญ่ตัวนี้แหม
บางนา
รถไฟอำนาจ บิ๊กซีที่ลาว ใหญ่ห้างนี่ใหญ่แฮง อันนี้ก็เป็นโรงแรมโรงแรมนี่ก็ใหญ่หรูหรา หรูหรา
นี่ก็เป็นตลาดหลักทรัพย์ซ้ายมือ
เอาใส่มือตลาดหลักทรัพย์เนาะ อันนี้เขาจะไปวัดหยังก่อนนะ
วัดพระธาตุหลวงครับ
วัดพระธาตุหลวง เซเว่นด้วยเด้อพุ่นน่ะ
เข้าไปในพระธาตุจะจะจะได้เสียครับถ้าเราไม่เข้าด้านในเราก็ถ่ายรูปทางด้านนอกก็ไม่ได้เสีย
เสียแพงบ่ค่าบัตรเขา
ถ้าถือเงินไทยก็คนละห้าสิบบาท
อืม
ถ้าถือเงินลาวคนละสามหมื่น สามหมื่นกีบ
แล้ว
อ่าราคาแบบบ้านๆเลยนะ
แล้วกินรองท้องไง
เออบ้านบ้าน
จะลองชิมเบิ่งตำบักหุ่งสมกับคำล่ำลือที่ข่อย
วัดพระธาตุหลวง เที่ยวลาวจ้าเพื่อนๆเที่ยวลาวนะคะเดี๋ยวมากินส้มตำตรงนี้เด้อพี่น้อง นี่จ้ะ เก็บบรรยากาศหน่อยหนึ่งนะเพิ่นปิดหาโมงจ้ะ วัดพระธาตุหลวงนะคะทุกคน กราบพระนอนก่อนพามาชมบรรยากาศนะคะ เพื่อนๆ
ไม่ได้
นี่ไงเราเข้าตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ถ้าร้อยถ้าเข้าหมุนฟ้าเขาไม่มีกำแพง
เราต้องไปกราบพระนอนก่อนไหม
ถ้าร้อยเข้าตรงนู้นปะ
มันเข้าได้หลายทางใช่ไหม
อันนี้เราต้องทำเวลาไหมคะพี่แอมเราไปหลายที่ปะ เออ ทำเวลาไหม
สวยเนาะ สวยนะเนี่ย
ไปซื้อเสียงไว้แล้วนะ มันจะค่อยตื่นเต้น <laughs> เบิ่งเลขคือกันเลย
เก็บภาพ บรรยากาศ ภายในวัดนะคะทุกคน เที่ยวลาวค่ะทริปนี้มาเที่ยวลาว เดินชม ภายในวัดกันค่ะ ก็
องค์พระสวยมากๆนะคะเพื่อนๆ
มันมีแต่เส้นเล็ก
ผมว่าบ่ยากหรอก
กินตำหลวงพระบาง
ผมมาจับกิน
นี่นี่จ้ะ มันเอิ้นตำหลวงพระ มาเบิ่งตำหลวงพระบางกัน อืม ตำหลวงพระบางไปวัดแล้วก็มากินตำหลวงพระบางต่ออ๋อนี่มีเนื้อปิ้งเนื้ออย่างน้ำตัวนี้ไหม อ๋อสมเนื้อเนื้อปิ้งอันนี้หมูอันนี้เนื้อ สมเนื้อก็มี หลวงพระบางตำหลวงพระบางพี่น้องเอ้ย ต่อด้วยกินข้าวแล้วก็จะไปเข้าโรงแรมกันพักผ่อน ก็หอมแท้ กิน กินชนดัง กินต่ำดังขนาดเลย
อืม
โอ้ผักอีหยังนี่ไหม กุ๊กดูผักอะไรเนี่ยเนาะ
พักตั้งโอเจ้า
ใบอยากๆกันเนาะ
ผักผักไอ้นี่
อุ้ยพี่พี่อะชอบกินอ่ะ
อะไรวะ เออ
มีแต่ลาวเจ้า
อืม
ตั้งโอ
ตั้งตั้งโอ อืม
ตัง
ตำหลวงพระบางพี่น้องกินเขาเราก็จะไปเลาะต่อพี่น้องตำหลวงพระบาง เออ ตำหลวงพระบางใส่แบบนี้เลยหลวงพระบาง เส้นใหญ่ๆเลย เก็บภาพหลวงพระบาง หอมหอมปลาร้า แล้วก็สั่งไอ้ น้ำอะไรไม่รู้แต่ตำหลวงพระบางน้ำปู
มีน้ำปู
อ๋อหลวงพระบางต้องมีน้ำปู
มีน้ำปูจ้า
อ๋อทุกคน
มันเป็นเอกลักษณ์
หลวงพระบางต้องมีน้ำปูเด้อเอกลักษณ์ของเพิ่น
มีน้ำปู
เวลาต่ำก็ยิ้มแนวมันค่อยแซ่บ
ยิ้มยิ้มอะไรจะได้ขี่ที่เช่าลง
อันนี้ก๋วยจับยวนเนื้อค่ะ
เป็นยังไง เพิ่มเพิ่มอะไรไหม
อืมแซ่บแล้ว
ใช่แล้วเนาะอาจารย์เป็นจานรองเลยจ้ะ
อืม โอเค อืมแซ่บแล้วแซ่บแล้ว หลวงพระบางแซ่บแล้ว
หอมหอมว่ะ
อืม
หอมหอมมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นส่วนชิม แซ่บแล้วแซ่บแล้วโอ้ยนี่เด้ได้แล้วนี่ โอ้ก๋วยจับ
ก๋วยจับยวนเนื้อ
ก๋วยจับยวน
อันนี้อันนี้อะไรเนื้อค่ะ
อันนี้เนื้ออืมทุกคน
ของตัวน้อยแล้วหมู
กินข้าวกันเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวกัน
หมูแล้วบ่ต้องใส่ผักเนี่ย
ก็คือข้าวเปียก
หอมอืมแซ่บ
เออ
หลวงพระบางคือแซ่บแท้
ข้าวเปียกค่ะก็คือก๋วยจั๊บญวนบ้านเราใช่ไหม
เฮ็ดตื้มเงินมันมาฝากมันอยากกินเหล้าสุดเอีย
อืม
ก็คือต้มเส้นอีสาน
คนใจจ่าย
เออเขาต้องปรุงปรุงคือก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
หามก็กินเหล้าขาว เอาบักไส้ฮะดิ
โอ้เส้นก๋วยจั๊บบ้านเฮาแล้วล่ะอืม
บักไส้ที่ว่าเมียเมียขายรถอันนี้
กินหลวงพระบางกันเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อจ้ากินข้าวกันจ้า <laughs> มาเด้อทุกคน
ปรุงเฝอคือใส่ได้หมดเลยเหรอคะ
โอ้ยโดย